ผมก็เป็นคนเครียดคนหนึ่งที่อยู่ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรหลายอย่าง และร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปิดอีก ต้องบอกว่าผมไม่ได้มีความภูมิใจนะ ที่ผมออกมาพูดอย่างเงี้ย คือผมสุดทางแล้วไอ้ชิ มึงเข้าใจป้าปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะมันไม่ใช่ภูมิใจนะทำกิจการไม่ใช่ว่าไม่เคยเจ๊ง แล้วมีร้านนมเลยกูไปแม่งตั้งริมถนนมาทั้งชีวิตอะไม่เป็นไรไอ้เหี้ยไม่เข้าใจทำไมต้องร้านกูวะผมพูดไปมีแต่พังอ่ะมันเฮิร์ตครับผมปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ต้องรู้สึกดูถูกตัวเองอีกผมเป็นซึมเศร้าด้วยผมต้องมาแบบโดนคำพูดอีกเดี๋ยวที่บ้านผมต้องมากดดันด่าผมอีกเปิดแค่นี้ก็ไม่รอดญาติผมก็มาเคยบอกผมว่าบีแม่งทำชื่อเสียงตระกูลประชากิจเสียหายเนี่ยไปทำพลังใบหรืออะไรพยายามไม่ต้องนี่ไม่ต้องอวดรวยไม่ต้องอะไรญาติผมก็มองผมเป็นแบบตัว ผมงงไปหมดงงแล้วผมก็ทำตัวไม่ถูกเป็นคนดีต้องเป็นไงวะ รวยน้ำใจรู้จักป่ะไม่ต้องรวยที่สุดแต่คือผมใจเย็นมา8 เดือนพี่แล้วผมโดนงี้ผมไม่ไหวว่ะผมปิดร้านเลยเจ๊งแค่นี้มันไม่ทำให้ผมตายหรอกชีวิตอะแต่ทำให้ผมเสียใจแล้วผมไม่อยากเปิดกิจการเหี้ยอะไรอีกเพราะว่า ความลำเอียงของเขตและเจ้าหน้าที่เว้ย ทำไมทุกอย่างมันต้องจ่ายเล็กจ่ายน้อยจ่ายอะไรก็ตามทั้งที่เราทำถูกกฎหมายกลับกลายเป็นมาบีบเรามาอะไรเนี่ยต้องปิดร้านแล้วปิดร้านนี่ใช่ว่าผมจะทำเพื่อสะใจนะผมก็ต้องมานั่งร้องไห้กับตัวเองอีกว่าแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวมึงทำไม่สำเร็จอะ แค่อุปสรรคนั่งหน้าร้านไม่ได้มึงไม่สู้วะ แต่ผมไม่อยากสู้กับอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันน่าเบื่อมากเลยอะผมพูดตรงๆนะครับถ้าไปเหยียบส้นตีนใครนี่ขอโทษนะฮะก็แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสีแล้วก็มีบาปที่ติดตัวอยู่นะครับ ไม่ได้อยากให้คนแถวนั้นซวยด้วยบีมแค่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเหมือนกันอ่ะกูไม่ได้อยู่ที่นั่นนานยังไงวะมันเหมือนแบบมันเสียเก๋ามากเลยนะคือพ่อเปิดกิจการตรงนั้นสร้างชื่อมาจนสร้างรายได้ได้หมดอ่ะผมแค่จะเอาร้านเก่าของพ่อมาหรือกิจการที่บ้านมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ง ตอนพ่อกูจ่ายไม่เคยมีปัญหากูแค่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งง่ายๆมีปัญหาชิบหายเลยงงมากๆเลยคนชื่ออีเปิ้ลเนี่ย อีเปิ้ลบ้านบาทเนี่ยนะที่ร้องเรียนอยู่นั่นน่ะกลางวันเนี่ยผมให้คนไปสืบมาแล้วมันขายข้าว กลางคืนบ้านอยู่ในซอยไม่ได้เกี่ยวกับลวกๆหรือริมถนนหลวงวรจักรเลย ไม่ทราบว่าเจ้าที่กูหรือว่าปักกุงหรือตีจูเอียไปเข้าฝันมึงเหรอ นะ เอาบ้านเลขที่กูเดี๋ยวยังไงผมก็จะปิดละเอาบ้านเลขที่ผมไปแทงหวยซะนะแล้วขอให้ชีวิตมึงเนี่ย วนลูปอยู่ในแค่นี้นะคงไม่เจริญขึ้นหรอกถ้ามารังแกคนอื่นในการร้องเรียนเอารูปเก่าๆมาร้องเรียนจี้ชาวบ้านอยู่นั่นหรือถ้าไม่ร้องเรียนนะแล้วเทศกิจหรือว่าใครก็ตามที่บิ้วเรื่องขึ้นมาแล้วมาจะมาบี้ผมด้วยการเก็บเงินหรือแกล้งผมนะ ผมกราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกต ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เทพเทวะ ทุกองค์ที่คุ้มครองกรุงเทพมหานครอยู่และ88เขต ผมขอให้คนที่ทุจริต มีความชิบหายในชีวิต และความไม่เจริญในหน้าที่การงาน และขอให้ทุกสิ่งที่มันทำเป็นเรื่องที่แปดเปื้อนโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้เข้าสู่ตัวมัน และความไม่เจริญในสิ่งที่มัน ตั้งใจเบียด บดบัง ทำร้าย และกดขี่ประชาชนขอให้มันได้รับผลการพวกนั้นด้วยเถิดสาธุ เราให้มันแฟร์ๆครับเพราะว่า มันสองมาตรฐานเกินไปนะครับ สาธุครับ ผมอยู่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับถ้าแถวนี้เขตบางพลัดครับก็ไม่เคยมีปัญหาของผมนะฮะแต่ผมเคยวางเขตบางพลัดก็มีปัญหาผมเคยวางทุ่นตอนโควิดใช่ป่ะผมทำแพเว้ยแพริมน้ำใช่ป่ะวางเขตมาหาเรื่องเลยเว้ยบอกว่าอันนี้ไม่ได้ต้องเสียภาษีเสียภาษีเหี้ยอะไรแม่น้ำเจ้าพระยาของมึงเหรอ เขตแม่งโคตรงงเลยเขตบางพลัดตรงเนี้ยเนี่ยเขื่อนตรงเนี้ยพูดก็พูดเหี้ยรำคาญแม่งจะเอาตังค์หมดอะ ตรงเนี้ยแต่เนี้ยทำถูกกฎหมายอยู่แล้วเพราะไอ้เหี้ยตอนน้ำท่วมปี54แม่งสร้างให้ประชาชนเขาสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไม่ท่วมนะแต่แม่งมองไม่เห็นวิวหาเลยแล้วเขตเนี่ยตอนนั้นน่ะสะพานจะพังเอาเสาไม้ช่วยทำปุ๊บเขตจะมาเก็บภาษีบอกตอกลงดินไอ้เวร ดุลพินิจมึงนี่คือแบบ ไม่รู้คลอดออกมาจากโดเรมอนหรือเปล่าไอ้เหี้ยผมว่าข้าราชการทุกคนต้องจบปริญญานะและความแบบความพินิจพิเคราะห์หรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าสิ่งที่ท่านกินมื้อกลางวันมันคงจะแบบทำลายเซลล์ในสมองไปเสียหมดแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะท่านเหนื่อยใจเหมือนกันนะอยู่ประเทศเนี้ยผมนึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อบอุ่นนะแต่ตอนนี้ผมแม่งโคตรเหนื่อยใจกับประเทศเพราะอะไรรู้ป่ะ แม่งอวยฝรั่งไอ้เหี้ยเห็นคนไทยแม่งเหมือนกับแบบกากีนังไอ้เหี้ยคุยเมื่อไหร่ก็ได้แต่แม่งอวยฝรั่งอวยเงินดอลลาร์เราจะเริ่มเป็นแบบสปป.ลาวนะเว้ย มันคือมึงจะให้แบบพวกจีนพวกอะไรมายึดเมืองรับไม่ได้ชิบหายเลยเลือกปฏิบัติสุดๆแล้วเวลาตัดสินอะไรก็ตัดสินอิงตามกระแสสังคมงงไปหมดแล้วอะอะไรเนี่ยทำตัวไม่ถูกแล้วเราอยู่ที่ไหนอะอยากอยู่ ในโคคูนมากเลยอะ กูจะอยู่ยังไงอะ งงชิบหายแม่งไม่มีมาตรฐานไม่พอแล้วแต่ดุลพินิจคำนี้แม่ง คำว่าดุลพินิจนี่คือแบบโคตรกว้างเลยอาจจะเป็นคำที่ง่ายๆนะ3 syllable ดุลพินิจหรือดุลยพินิจแต่แม่งคือแบบ ลำเอียง พูดเล่าเรื่องไปเรื่อยเหมือนผมนั่งคุย ได้ระบายด้วยเพราะผมก็เป็นคนเครียดคนหนึ่งที่อยู่ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรหลายอย่างและร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปิดอีกต้องบอกว่าผมไม่ได้มีความภูมิใจนะที่ผมออกมาพูดอย่างเงี้ยคือผมสุดทางแล้วไหนมึงเข้าใจป้าปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะมันไม่ใช่ภูมิใจนะทำกิจการไม่ใช่ว่าไม่เคยเจ๊ง แต่อะไรวะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านง่ายๆตั้งใจจะเปิดในถิ่นฐานเดิมๆที่แบบเส้นที่เราโตมาเห็นกลางคืนแม่งเงียบเราอยากทำให้มันคึกคักถนนมันจะได้มีอะไรแล้วมีร้านนมเลยกูไปแม่งตั้งริมถนนมาทั้งชีวิตอ่ะไม่เป็นไรไอ้เหี้ยไม่เข้าใจทำไมต้องร้านกูวะแล้วก๋วยเตี๋ยวเอาจริงเวลามึงมาขอทีนี่16ห่อกูก็ไม่ได้คิดเงินนะเพราะมึงบอกว่าเดี๋ยวบอกพี่บีมนะไม่ได้จะจ่ายลูกน้องกูด้วย พูดแค่นี้ก็เช็คชิบหาย ผมพูดไปมีแต่พังอ่ะ ผมถึงอยากพูดกลางๆพูดไปมีแต่พังใช่เปล่าอิ่มตังจังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบไม่พอยังไม่เอื้อมหน่วยกูอีก แม่งเศร้าชิบหายเลยผมไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวมีคนชิบหายวายวอดเยอะแน่เข้าใจป่ะผมไม่อยากหักหลังเพื่อนหรือหักหลังคนที่ผมยกมือไหว้หรือเรียกพี่เข้าใจป่ะแต่ถ้าพี่ มันไม่น่าเคารพคำว่าพี่แม่งก็เป็นแค่คำเข้าใจป่ะผมไม่แคร์เพราะคนที่รักผมและเป็นพี่ผมจริงๆเยอะแต่ถ้าพี่ด้วยอาชีพพี่ด้วยสังคมหรือต้องมายกมือไหว้กันด้วยสังคมหรืออาวุโสกว่า ไม่จำเป็นนะเพราะผมเพิ่งได้ทราบมาแล้วว่าโลกใบนี้เนี่ยกาละและเทศะมันต้องสำคัญแต่แน่นอนว่าใจสำคัญกว่าถ้าไม่มีใจกันมา คุยไม่รู้เรื่องอะไรเหี้ยแสดงว่าเราคุยกันคนละภาษาเพราะผมคบคนคบด้วยใจก่อนถ้าไม่มีใจมันก็กระเด็นอยู่รอบข้างผมไม่ได้เข้าใจป่ะผมคบคนด้วยใจใจแลกใจรู้จักคำนี้ป่ะ อย่าไปสนใจคนแย่ไม่ครับมัน hurt ครับผมปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ต้องรู้สึกดูถูกตัวเองอีกผมเป็นซึมเศร้าด้วยผมต้องมาแบบโดนคำพูดอีกเดี๋ยวที่บ้านผมต้องมากดดันด่าผมอีกเปิดแค่นี้ก็ไม่รอดญาติผมก็มาเคยบอกผมว่าบีแม่งทำชื่อเสียงตระกูลประชากิจเสียหายเนี่ยไปทำพลังใบหรืออะไรพยายามไม่ต้องนี่ไม่ต้องอวดรวยไม่ต้องอะไรญาติผมก็มองผมเป็นแบบตัวเหี้ยอะไรผมงงไปหมดลุงผมเนี่ยเหี้ย เป็นพี่ชายพ่อผมพ่อผมก็ทะเลาะกับลุงผมไอ้เหี้ยแม่งไม่คุยกันไอ้สัตว์พอกูคุยแม่งกดดันกูซ้ายขวาซ้ายขวาบอกคนนี้พ่อไม่สอนก็พ่อกูไม่ค่อยสอนกูจริงอ่ะพูดอะไรเขาพูดห้วนๆกับกูไม่ค่อยสอนกูต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยชิบหายตลอดอ่ะ คืองงแล้วผมก็ทำตัวไม่ถูกเป็นคนดีต้องเป็นไงวะอ๋อใส่นาฬิกา Richard Mille Patek Rolex แดกไวน์ full body นั่งชิลๆแล้วเล่าว่า วางแผนชีวิตกูจะรวยยังไง กูจะเก็บยังไงกูจะต้องลงทุนอย่างไรถึงเป็นคนรวยที่เรียกว่าคุยรวยน้ำใจรู้จักป่ะไม่ต้องรวยที่สุดแต่มีน้ำใจและมี connection ที่แบบว่าไม่มีสุดทางอ่ะชอบอย่างนั้นมากกว่าเข้าใจป่ะไปที่ไหนมีแต่เพื่อนมีแต่คนอยากจะช่วยเหลือดูแลกันและกันกูชอบแบบนี้เข้าใจป่ะไม่ชอบเอาเงินมาคุยกันมึงเข้าใจพลังใบป่ะตอนนั้นที่กูบ้าทำพลังใบมาใบแม่งเหมือนกับตัวแรกทุกอย่างอ่ะแลกใจ แลกความเป็นคนแลกความไม่มีหัวโขนคุยกันด้วยใจแล้วก็คุยกันด้วยความเคารพและนับถือหรือ respect กันเราคุยกันได้หมดเข้าใจปะมันไม่ต้องถือยศถืออย่างยูนิฟอร์มมึงแขวนไว้เดี๋ยววันตายก็ไม่ได้เผาไว้ในโลงลูกหลานมึงเก็บไว้อยู่ดีอะเข้าใจปะมันแบบอย่าถือยศถืออย่างเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนแก่คนนึงโลกใบนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะทำอะไรคิดยาวๆเด้คนเราแค้นกันไม่ใช่3 วัน 5 วันพี่แม่งแค้นกันจนวันตาย ถูกป่ะ เฮียคนเราแม่งชีวิตเดียวกันหมดพี่ลูกกระสุนก็ราคาเดียวกันหมดถูกป่ะมันอยู่ที่ใครคิดสั้นอยากจะทำร้ายกันและกันอ่ะมันแค่นั้นเลยแต่คือผมใจเย็นมา8 เดือนพี่แล้วผมโดนงี้ผมไม่ไหวว่ะผมปิดร้านเลยผมช่างแม่งผมโทรยกเลิกอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมย้ายของทิ้งหมดแล้วตอนนี้ไม่ขายลูกค้าไม่ต้องมากินแล้วก็ได้นะมาถ่ายรูปเล่นได้ บางทีถ้าผมมีของในสต็อกผมแจกฟรีด้วยกินฟรีไปเลยไม่แคร์อยู่แล้ว เจ๊งแค่นี้มันไม่ทำให้ผมตายหรอกชีวิตอะแต่ทำให้ผมเสียใจและผมไม่อยากเปิดกิจการเหี้ยอะไรอีกเพราะว่า ความลำเอียงของเขตและเจ้าหน้าที่เว้ย มันจะทำให้ผมไม่อยากเปิดกิจการและทำงานเหี้ยอะไรอีกเลยทำไมทุกอย่างมันต้องจ่ายเล็กจ่ายน้อยจ่ายอะไรก็ตามทั้งที่เราทำถูกกฎหมายและเราทำไม่ได้ของผิดกฎหมายและเราก็ไม่ได้ทำเว็บพนันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแบบที่คนในแม่งทำแล้วมีแต่คน back up ให้รวยเหลือเกินเว็บพนันโชว์บินไปเที่ยวเมืองนอกไป first class กลับมานั่งขี้ในโถแม่งทำด้วยทองคำใส่ทองแม่งขีบกระเจียวใส่มุกเหี้ยอะไรก็ตามอ่ะที่ทำตัวไฮโซรวยเหลือเกินแม่งนั้นอ่ะ background แม่งอย่างเหี้ย แต่ได้รับการนับหน้าถือตารู้จักผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็หนุนนำเพราะเงินแม่งถึง โคตรเหนื่อยเลย เข้าใจป่ะ รอบตัวผมมีหมดอ่ะจะไปชี้ทำลายครอบครัวคนอื่นก็ไม่ได้ถูกป่ะ เราก็นั่งโทษตัวเองไปทำไมกูโง่อย่างนี้ทำไมกูแม่ง โลกใบนี้แม่งไม่แฟร์เลย จนบางทีหมดศรัทธาไม่รู้ไหว้พระแล้วได้อะไรเปล่าเลย จนบางทีหมดศรัทธาว่าต้องไหว้ศาสนาอะไรถึงจะรับฟังคำวิงวอนของลูกบ้างหรือว่าทำไมลูกไม่รวยเหมือนคนอื่นเร็วบ้างแต่คนอื่นบางทีก็ไปใช้ชีวิตในคุกหรืออะไรก็ตามเมื่อเข้าใจนะก็ผลกรรมของทุกคนอ่ะดังนั้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องของผลกรรมถ้าคุณไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็อย่าเริ่มใช่ป่ะผมเองก็แบบผมไม่เอาเลยผมรู้อยู่แล้วหน้าผมเหี้ยอยู่แล้วผมทำอะไรคนแม่งผมทำดีแทบตายคนก็มองผมเหี้ยเพราะคนแม่งจัดที่หน้าตาหน้าผมดูคนดีที่ไหนอ่ะคือแม่งเล่นละครก็เล่นเป็นตัวเหี้ยทั้งชีวิตบทคนดีแม่งก็ไม่ส่งมาให้กูเล่น <laughs> เหี้ยเล่นจนบางทีมองกระจกตัวเองมองทำไมกูดูเหี้ยจังวะเข้าใจว่าแค่ทำหน้าแค่นี้ก็ดูโคตรเหี้ยแล้วอ่ะ คือแค่เนี้ย ดูดิ ดูเป็นฆาตกรแล้วอ่ะ คือมึงเข้าใจป่ะกูเป็นคนหน้าเหี้ยแต่กูไม่ได้แบบเป็นคนเหี้ย แม่ง คุยนิดหน่อยบอกชักสีหน้าไอสัตว์ก็หน้ากูเป็นเงี้ยให้ทำไงวะ แม่งยิ้มก็บอกเจ้าเล่ห์ไอ้เหี้ยกูยิ้มอย่างนี้บอกกูยิ้มเจ้าเล่ห์ แม่ง คนเราดูที่ใจเว้ยไม่ได้ดูหน้า แม่งเล่นเป็นตัวเหี้ยจนคนชอบคิดว่าเหี้ยเหี้ยงงมากแล้วหลายคนไม่กล้ามาถ่ายรูปคิดว่าดุดุเหี้ยเลยนะคอนมันดุชีวิตจริงกูคงแบบ บอกเลยไงไปขับรถ เป็นไปได้ไง คือแบบเข้าใจไหมทุกคนผมเมื่อมาคุยผมก็อยากรีแลกซ์ทุกคนไม่อยากมาเครียดไม่อยากอะไรคือ เป็นตัวเองอะ TikTok เป็นตัวเองอะ แล้วก็แบบมาคุยความจริงกันใช่ป่ะไม่ได้แบบพาดพิงถึงบ้านใครไม่พาดพิงผู้ใหญ่คนไหนไม่พาดพิงถึงคนที่ผมเคารพรักไม่พาดพิงถึงคนที่ผมมีปัญหาด้วยไม่ใช่แต่ผมจะให้รู้ว่าสังคมไทยแม่งเป็นแบบนี้จริงๆมันคือความ ugly และเป็น ugly truth หรือว่าเป็นความอุบาทในความจริงที่พวกเราก็ยังเรียกว่าหลับตาข้างหนึ่งไม่รู้ทนทำเหี้ยอะไรเหมือนกันผมว่าเด็กยุคใหม่อะลุกฮือขึ้นมาได้แล้วถ้าอยากเห็นระบบเปลี่ยนจริงอ่ะเด็กยุคใหม่ลุกฮือขึ้นมา เข้าใจว่าต้องรวมตัว มันถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยเพราะสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันคือประชาธิปไตยครึ่งใบพี่บีมขอบคุณตลอดมันจะเป็นมอเตอร์ไซค์คนเดินผ่านพี่ขอบคุณนะครับที่มาทานรสชาติโอเคไหมครับหรืออะไรผมตั้งใจเปิดกิจการแล้วก็อยากให้ทุกคนอร่อยกับร้านผมแล้วก็ไม่ต้องมาจ่ายแพงๆเพราะผมเคยเปิดร้านญี่ปุ่นแล้วที่สุขุมวิท49ใช่ป่ะค่าเช่าแม่งขึ้น120,000ขึ้นเป็น150,000แถมคนมันกินไม่เยอะอะผมเจ๊งโควิดไปต้องมี 4-5 ล้านอ่ะเข้าใจป่ะแล้วผมจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวง่ายๆผมมาเริ่มอะไรง่ายๆเริ่มใหม่ดูไม่เป็นไร แม่งยังโดนก่อกวนแถมแม่งแบบเจ๊งอ่ะเข้าใจป่ะคือตั้งหน้าร้านไม่ได้ไม่เป็นไรรถไซเรนมาจอดเปิดวิ่งแวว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 เงี้ยตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง5 ทุ่มอ่ะผมเดินไปถามเลยพี่เขาไปนั่งกินเบียร์ในร้านเถอะเปิดงี้แม่งไม่สบายใจกันหมดพี่เขาบอกเข้าใจเดี๋ยวหัวหน้าพี่บอกให้พี่มาเนี่ยก็เห็นใจนะเว้ยนี่คือเห็นใจเทศกิจนะบอกลูกน้องเฮ้ยพี่เขาอยากกินอะไรทำให้พี่เขากินเลย คือไม่ใช่ว่าเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกผมว่าคนที่หน้าไหว้หลังหลอกคือคนที่มาพูดกับผมดีแต่หลังบ้านไปพูดกับผมอีกอย่างหนึ่งคนเงี้ยคือคบไม่ได้ในชีวิตนะ คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะถ้าเป็นคนประสานงานแล้วต้องมีความชัดเจนเข้าใจป่ะคือไม่ได้ตีกันอยู่แล้วอ่ะในเรื่องอาวุโสเราให้เกียรติกันอยู่แล้วแต่ว่าความจริงเราก็ต้องคุยกันดู กูต้องเกรงใจบ้านคนอื่น ที่เขาทำสองมาตรฐานกับกู ต้องเกรงใจอย่างนั้นเลยเหรอ งานศพพ่อแม่กูเขาไม่ไปหรอกเข้าใจป่ะบางทีคนเราแม่งเกรงใจกันมากกลัวดอกพิกุลจะร่วงไม่เข้าใจใช่ป่ะกลัวอะไรวะกลั่นแกล้งทางธุรกิจหรืออะไรเงี้ยโลกใบนี้แม่งมีแต่ความอุบาทใช่ป่ะคือแบบพอกันทีอ่ะคือแบบ คือควรจะจริงใจกันหน่อยอ่ะเข้าใจป่ะไม่ใช่เหลี่ยมกันอยู่นั่นอ่ะเหลี่ยมจัดแล้วบอกเพื่อนไปไกลเลย หรือว่าต้องมีติดไม้ติดมือให้พวกวุ่นวายติดไม้ติดมือคืออะไรครับถ้าผมให้ติดไม้ติดมือคือคอร์รัปชันแล้วซึ่งไม่ใช่ผมไม่เคยโอนนะครับเขาตอนแรกมาเขาบอกโอเคบอกว่าเผื่อเป็นค่าปรับค่าอะไรนะโอเคผมก็ใส่ซองไปเอานายพี่จะ เกษียณเดี๋ยวจะขอหงสักลังหนึ่งก็โอนไป ค่าปรับก็ให้ไปแถมให้ยึดเก้าอี้กับโต๊ะไปด้วยโต๊ะแดงผมกับเก้าอี้อ่ะถ้าไปเอาคืนที่เขต ขอให้อยู่นะพี่นะ ไม่ใช่เอาไปใช้นั่งกินกันหมดแล้วนะผมไม่เอาก็ได้พี่ทิ้งไว้ฝากเขียนไว้ด้วยเรื่องเอื้อเฟื้อจากบีมศรัณยูณลวกลวก ที่ปิดไปแล้วพี่เขียนไปเลยดอกจันแม่งใหญ่ๆหรือไปบริจาควัดให้ผมด้วยพี่ ผมบริจาคได้หมดแหละเพราะผมหมดใจกับร้านนี้แล้วพี่เพราะพี่ก่อกวนจนผมแม่งท้อและไม่อยากทำแล้ว ใช่ป่ะทำอะไรถูกกฎหมายทำอะไรที่มันจริงจังทำอะไรที่อยากจะเริ่มต้นสตาร์ทอัพแม่งไม่มีจริงเฮียกว่าจะสตาร์ทอัพเนี่ยโดนมึง pause ไว้ตลอดเลยเนี่ยจะตั้งจะชิวแหมแม่งจะ reset กูตลอด เจ๊กอักซี่อ่ะผูบ่อ เก๋าเจ๊งอ่ะ ดีคุมเอ็มคุณบีมาหาที่เปิดจอดรถได้สังคมมันก็คือผมอยากได้ที่ใหม่ครับถ้าใครมีที่ใหม่ อยู่แถบแบบสายหนึ่งหรือว่าแถบชุมชนแล้วก็จอดรถได้แล้วก็แบบ เปิดเพลงได้นิดหน่อยไม่รบกวนชาวบ้านผมอยากจะทำให้เป็นแบบเป็นคาเฟ่ noodle เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมก็มี plan เหมือนกันว่าผมจะไม่อยากทำแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวละผมอยากจะทำเป็นคาเฟ่หรือให้ทุกคนนั่งดื่มชิลๆได้หรืออะไรแบบนี้อาจจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นเป็น EP 2ครับเพราะว่าตรงนี้อยู่แล้วเหนื่อยครับเคยเปิดกลางวันก็โดนสิ่งแวดล้อมมา นู่นนี่นั่นมาล่าสุดสรรพากรเข้ามาบอกว่าอยากจะแนะนำเรื่องภาษีผมบอกไปดูได้เลยผมทำภาษีเองผมทำบัญชีเองทุกอันละเอียดเป๊ะเพราะถ้าผมไม่ละเอียดเมียผมด่ายับเข้าใจป่ะคือผมทำบัญชีเองทุกเดือนไม่พอเมียผมตรวจทานผมถึงรู้ไงลูกน้องผมโกงเท่าไหร่ผม report สรรพากรได้หมดอะลูกน้องผมแม่งติดพนันออนไลน์ขโมยเงินล้านไป 49,700 กว่าบาท เชี่ยคิดดูเดี๋ยวเปิดร้านเนี้ยอยากเปิดอีกไหมอะลูกน้องก็หักหลังตั้งแต่อีมินตัวแรกแล้วลูกติดหนีกลับชลบุรีขโมยเงินไปมีเป็นหมื่น เจออีกตัวหนึ่งไอ้เต้ยแม่งเล่นผมไปอีก50,000เทศกิจนี่รวมนี่ผมโดนโกงมาใน8 เดือนนะแต่เทศกิจมาตั้งแต่วันแรกถึงทุกวันเนี้ย8 เดือนเต็มๆมีที่ผมไลฟ์สดเมื่อวันศุกร์ไปไม่มา2 วันละ ไม่มาเลยไม่มาแบบไม่มาเลยแบบไม่รู้จักเลยลวกๆคืออะไรลวกๆเป็นวิญญาณไปแล้วไอ้บีมันตายไปแล้วเดี๋ยวรอฝังดินแล้วก็สวดอภิธรรมอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะก็งงเหมือนกันแต่วันอื่นกูมีตัวตนนะแต่วันที่ไลฟ์สดกูไม่มีตัวตนเลยบีมอ่ะไม่ได้จะก้าวร้าวนะบีมไม่เคยก้าวร้าวผู้ใหญ่เลย แต่บีมไม่ชอบอะไรที่แม่งสองมาตรฐานเห็นเป็นแบบอย่างเงี้ยมันไม่ไหวผมทนมา8 เดือนไม่ใช่ว่าผมเป็นนักร้องนะครับผมไม่ใช่นักร้อง คือผมทนมา8 เดือนแล้วมันเจ๊กอักซี่ มันเจ็บที่หัวใจแล้วเทศกิจมาแต่ละทีบอกโอ้พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันไม่อยากทำพี่ก็ต้องมาตรวจมาอะไรถ่ายรูปมันเนาะ คือผมสงสารคนปฏิบัติงานด้วย ผมอยากให้หัวหน้าพวกพี่ๆเขาอะ มาดูบ้างมาดูความเป็นจริงบ้างแล้วก็มาไกล่เกลี่ยเข้าใจป่ะประชาชนสัมพันธ์ชุมชนสัมพันธ์ตำรวจยังมีชุมชนสัมพันธ์เลยไม่งั้นมันจะเข้ากับ เขาเรียกอะไรต้องเอาตำรวจบ้านตำรวจเหี้ยอะไรที่ชอบเบ่งอยู่นั่นน่ะแม่งเป็นตำรวจบ้านยศก็ไม่มีไอ้เหี้ย